มาค่ะวันนี้จะพาทุกคนมาทำบะจ่างง่ายๆนะคะไม่ต้องห่อวิธีนี้ง่ายๆนะคะ ไม่มีหมูสามชั้นก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะนี่เราทำ นึกขึ้นได้ก็ทำเลยทำให้ดูง่ายๆในต่างแดนนะอันนี้เราไม่ได้ทอดให้ดูกุนเชียงเราหั่นนะคะแล้วก็เอาไปใส่กระทะแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะนิดหน่อยแล้วก็คั่วไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำเขาจะแห้งกลายเป็นน้ำมันออกมาทอดแบบไม่ต้องมีน้ำมันเลยนะคะนี่ค่ะสีเขาจะออกแดงสวยแบบนี้นะคะแล้วก็เห็ดหอมค่ะแช่ให้นิ่มนะคะแล้วก็หั่นเอาไปผัดกับน้ำมันนะคะแล้วก็แปะก๊วยซื้อมาต้มน้ำทิ้งประมาณ สองสาม น้ำให้หายขมนะคะแล้วก็ เอาไปเชื่อมกับน้ำตาลนะคะให้เขาหวานนิดหน่อยค่ะนี่ค่ะ ก็มีถั่วลิสงนะคะต้มให้นิ่มค่ะ อันนี้ตามใจนะคะเราชอบถั่วลิสงเยอะก็ใส่เยอะนะคะอันนี้เป็นกุ้งแห้งที่เราทำเองนะคะหรือว่าใครไม่มีก็สามารถซื้อตามชอบได้นะคะนี้เราแช่น้ำให้นิ่มแล้วค่ะ ไข่แดงเค็มนะคะอันนี้เอาไป ใส่กระทะนะคะเทฟลอนแล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อยแล้วก็เหล้าจีนนะคะดับคาวไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะแล้วก็ปิดฝานะคะอบไว้ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะคะนี่ค่ะก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ข้าวเหนียวค่ะเราแช่เรียบร้อยค่ะนี่แช่ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงค่ะนี่ค่ะ เราจะทำให้ดูในหม้อนะคะวิธีนี้ไม่ต้องห่อนะคะเดี๋ยวมาทำด้วยกันเลยค่ะ หม้อตั้งไฟนะคะใครจะใช้กระทะก็ได้อันนี้เราใส่กระเทียมนะคะสับลงไปในนี้แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ กะประมาณ สามช้อนโต๊ะนะคะ วันนี้ข้าวเหนียวเราเยอะเหมือนกันประมาณสองกิโลนะคะวันนี้ เราก็ผัดกระเทียมนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมค่ะ พอเราผัดกระเทียมนะคะเริ่มมีกลิ่นหอมอย่าให้ไหม้นะคะเราก็ใส่กุ้งแห้งที่เราแช่น้ำจนนิ่มลงไปผัดค่ะ ตามด้วยเห็ดหอมนะคะที่เรา แช่น้ำร้อนจนนิ่มแล้วก็หั่นเป็น ชิ้นแบบนี้ค่ะใส่ลงไปค่ะ ยกเว้นกุนเชียงเรายังไม่ใส่นะคะ กลิ่นตอนนี้ก็หอมโชยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ทำง่ายๆค่ะเราอยู่ในต่างแดนนะคะ ใบ ไผ่เราก็หายากเราก็ใช้วิธีไม่ต้องห่อให้เสียเวลานะคะ ทำแบบนี้ได้เลยค่ะ วันนี้หมูสามชั้นไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ถ้าเกิดใครชอบก็สามารถใส่ได้นะคะ ตามด้วยถั่วลิสงต้มจนนิ่มนะคะ เราชอบถั่วลิสงเยอะๆนะคะ จากนั้นนะคะ เติม ซอสหอยนางรมค่ะ ลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็น ซอสแม็กกี้นะคะ เราจะเพิ่มซีอิ๊วดำนะคะ นิดหน่อยนะคะ ให้มีสีสันสวยงามนะคะ เพราะว่าซอสแม็กกี้ยี่ห้อที่เราใช้นะคะ เขาจะมีสีเข้มอยู่แล้วนะคะ รสดีรสหมูนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ประมาณช้อนครึ่งนะคะ น้ำตาลทรายขาวค่ะ หนึ่ง สอง สาม ประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะคะ ความหวานก็สามารถคุมตามใจชอบได้นะคะ เราชอบให้หวานปลาแรมนิดๆนะคะ นี่เป็นพริกไทยป่นนะคะ อย่างดีค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ใส่เกลือ นิดหน่อยค่ะ ขอเติมซีอิ๊วดำอีกนิดนึง ก็จะมีกลิ่นหอมขึ้นมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะ ใส่ น้ำสะอาดลงไปนะคะ เราจะรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ เราก็สามารถชิมตามใจชอบนะคะ แปะก๊วยกับ กุนเชียงกับไข่เค็ม เราค่อยมาใส่ตอนท้ายๆนะคะ นี่เราจะรอให้น้ำเดือด เราจะเอาข้าวเหนียวใส่ลงไป แล้วก็ ก่อนที่เราจะเอาข้าวเหนียวใส่ลงไป เราชิมรสชาตินะคะ ให้ ได้ที่ตามที่เราชอบก่อนนะคะ สูตรนี้เราไม่ได้ตวงให้เป๊ะนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เราจะมาชิมกันค่ะ อร่อยพอดีแล้วค่ะ ให้เขาออก เค็มนิดๆนะคะ แล้วก็หวานปลาแรมปลาแรม แล้วก็เผ็ดพริกไทยนะคะ บะจ่างจะมีรสชาติแบบนี้นะคะ ถ้าน้ำไม่เดือดอย่าเพิ่งใส่ข้าวเหนียวลงไปนะคะ ไม่งั้นเมล็ดเขาจะออกมาหักไม่สวยนะคะ ค่ะ เราก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปเลยค่ะ เราก็คนนะคะ ค่ะ น้ำก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ น้ำเราไม่ต้องเยอะนะคะ นี่ เราก็ใส่แปะก๊วยลงไปเลยค่ะ อุ๊ปส์ แปะก๊วย คนนะคะ เครื่องเยอะๆแน่นๆนะคะ เราทำทานเองนะคะ กุนเชียงนะคะ ที่เรา เอ่อ ทอดเรียบร้อย สุกเรียบร้อย เรามาใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้เราใส่เยอะเพราะว่าเราชอบนะคะ แล้วก็ไข่เค็มแดงนะคะ นี่ก็สุกเรียบร้อย เราก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ น้ำถ้าเกิดข้าวเหนียวยังไม่สุกเราก็ค่อยเติมทีหลังได้นะคะ อันนี้นะคะ เราก็จะใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนข้างอ่อนนะคะ ค่อยๆ ค่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ เราปิดฝาค่ะ ใช้วิธีแบบนึ่งในหม้อแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ สิบห้านาทีผ่านไปค่ะ เรามาดูกันค่ะ แล้วก็อบแบบนี้ต่อไปนะคะ ไฟอ่อนๆนะคะ เมื่อกี้พรมน้ำไปเพิ่มอีกนี่ค่ะ ไข่แดงนะคะ ใจร้อนไปหน่อยรีบใส่ลงไป น่าจะใส่ทีหลัง ไม่งั้นเวลาเราคนนะ ไข่แดงเขาก็จะแตกไม่เป็นก้อนไข่ก้อนมันเนาะ นี่ค่ะ เราเคยทำแต่ในหม้อหุงข้าว อันนี้เป็นทำในหม้อแบบนี้เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำลงไปอีกนะคะ เพราะว่าเมล็ดข้าว นี่ค่ะ ใช้วิธีนี้นะคะสำหรับใครมือใหม่นะคะ ถ้าเกิดใส่น้ำเยอะทีเดียวก็จะเป็นข้าวต้มข้าวเหนียวไปเลยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้วิธีแบบพรมๆแล้วก็ลุมๆนะคะ ไฟอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเขาจะสุกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เราก็ค่อยๆกลับเข้าไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ในที่สุดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ง่ายๆในหม้อนะคะ ง่ายก็ไม่ถึงกับง่ายมากนะคะ ต้องแบบเราไม่ต้องมาห่อให้เสียเวลาก็จริงนะคะ แต่ว่าต้องค่อยๆคนนะคะ ทำในหม้อนี่นะคะ แล้วหม้อแนะนำให้ใช้กระทะเทฟลอนหรือว่าหม้อที่ว่านอนสติ๊กนะคะ จะดีกว่านะคะ อันนี้จะติดหม้อนิดนึงเนาะ แต่เราก็ค่อยๆทำใจเย็นๆนะคะ นี่ถ้าเราอยากจะทานอะไรในต่างแดนเราก็มีความสามารถความอดทนนะทำออกมาได้ทานอร่อยเลยนะคะ ขอบอกนะคะ ชิมให้ออกรสชาติแบบเค็มแล้วก็เผ็ดพริกไทยแล้วก็หวานตามหน่อยๆนะคะ ก็เวลาเราใส่ข้าวเหนียวลงไปก็จะออกมาพอดีเป๊ะเลยค่ะ นี่ค่ะ แต่ไข่กับกุนเชียงนะคะ แนะนำเนาะให้ใส่หลังที่เราทำตอนมาตกแต่งจะดูดีกว่านะคะ อันนี้เราใส่ลงไป เร็วไปหน่อยพอเราตอนเราคนข้าวเหนียวนะคะไข่แดงเขาก็แตกเห็นไหมคะนี่แตกแบบนี้ค่ะ ไม่เป็นอันนะคะนี่ค่ะแค่นั้นเองค่ะถ้าเกิดใครไม่มาก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยก็ได้แต่สำหรับเราเนาะแนะนำให้ใส่ตอนท้ายสุดนะคะไข่แดงกับกุนเชียงค่ะเพราะว่า สุกแล้วเรียบร้อยเนาะตอนที่เราจะมาใส่นะคะกุนเชียงเราก็ไปทอดเรียบร้อยนี่ค่ะ อีกหนึ่งแนวทางนะคะสำหรับคนที่ชอบทานบะจ่างนะคะถ้าเกิดขี้เกียจห่อนะคะไม่มี ใบไผ่ห่อนะคะไม่ต้องเสียเวลาห่อแต่ใช้หม้อกระทะนะคะทำแบบนี้เหมือนที่เราทำแบบนี้เลยค่ะออกมาอร่อยเหมือนกันค่ะเราทำแบบเยอะๆแบบนี้นะคะเราจะแบ่งเพื่อนด้วยเราก็จะใส่ฟิชใส่กล่องนะคะแช่แข็งไว้ทานได้นะคะเราจะออกมาทานก็ออกมาวางให้ละลายก็อุ่นไมโครเวฟทานได้ค่ะอร่อยเหมือนเดิมค่ะนี่ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ